ไปอยู่กับพ่อลูกกลับไปบ้านฮะ ได้แล้วโชคดีแล้วลูก
นายผันยานสุข อดีตผู้ช่วยกำนันตำบลทับน้ำ อำเภอบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เฝ้าดูอาการวัวเพศเมียสายพันธุ์ฮินดูบราซิล วัย สี่ ปี ซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถตามกลับคืนมาได้ หลังถูกคนร้ายขโมยไปเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม เวลาประมาณตีหนึ่ง
พอมาเอาไปได้สักไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะ พอพอลูกพอลูกเขาสงสัยเขาก็ออกมาดู มาเจอหมาตายตรงข้างข้างบ้าน มันมันมันแบบมันมัน วางยาหมาแล้วมันก็เข้าไปดูงัวเข้าไปดูงัวไปเห็นไม่งัวในคอกมันมีมันก็มาบอกพ่อพ่อ งัวขโมยลักไปแล้ว ผม พูดไม่ออกเลย
พอตอนนี้ผมก็มีมาตรการที่จะป้องกันก็คือท่านจะเสนอท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะจะให้ติดกล้องวงจรปิด คือเมื่อก่อนเราก็คิดว่าเราอายในการที่แจ้งความแจ้งอะไรนะ พอตอนนี้ก็คงไม่อายแล้วครับ
เท่าที่ผ่านมาที่มัน เป็นปัญหากันก็คือวัวเนี่ยเจ้าของวัวแต่ แต่ละคนเนี่ย ส่วนมากจะไม่ทำ ตัวรูปพรรณวัว พูดง่ายๆเลยไม่ทำ พอไม่ทำนี่การตรวจสอบแต่ละครั้งเนี่ยที่บรรทุกมาเนี่ย มันก็ทำลำบาก
การติดตามวัวที่ถูกคนร้ายขโมยไปกลับคืนมานั้น เกิดจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงอ่างทองกำลังออกตรวจพื้นที่ช่วงเวลาตีสามของวันเดียวกัน บริเวณทางหลวงหมายเลข สามสองเก้า ระหว่างนั้นเห็นรถต้องสงสัยวิ่งมาตามเส้นทางสายบางปะหันถึงป่าโมก โดยมีวัวอยู่ด้านท้ายรถ โดยรถคันนี้ใช้หมวกคลุมผมปิดบังแผ่นป้ายทะเบียนไว้ทางด้านหน้าและหลัง เจ้าหน้าที่จึงเรียกให้หยุด แต่รถคันดังกล่าวได้เร่งเครื่องหลบหนีไปตามถนนสายป่าโมกถึงสุพรรณบุรี
เมื่อเรียกให้รถหยุดปุ๊บรถคันนี้ไม่ยอมหยุดเร่งความเร็วเพื่อหลบหนี เร่งความเร็วเพื่อหลบหนีแล้ว เราได้ใช้รถตำรวจทางหลวงหนึ่งคันคือหนึ่งหกศูนย์สี่ไล่ติดตาม ปรากฏว่ารถผู้ต้องสงสัยเนี่ยปิดไฟท้ายเขามีสวิตช์ปิดไฟท้ายนะปิดเลยเรามองไม่เห็น พอถึงที่แยกไฟแดงเนี่ยเขาขับมุ่งหน้ามาสุพรรณบุรี
ตำรวจทางหลวงนายนี้บอกว่าคนร้ายมีทั้งหมด สาม คน ขณะขับรถหลบหนี คนที่นั่งกระบะหลังได้ปล่อยวัวให้ตกลงจากรถบริเวณตำบลเอกราช อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เจ้าหน้าที่จึงใช้ปืนยิงยางรถเพื่อสกัดกั้น ระหว่างผ่านเขตตำบลหน้าโคก อำเภอผักไห่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ก่อนคนร้ายจะขับรถเข้าไปในเขตอำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง พื้นที่รับผิดชอบสภ.บางจัก และจอดรถทิ้งไว้ เพราะเห็นว่ายางรถถูกเจ้าหน้าที่ยิงจนแตก พื้นที่ตำบลไผ่ดำพัฒนาหมู่ที่สองแห่งนี้นะครับ คือจุดที่เจ้าหน้าที่สามารถสกัดจับรถกระบะของคนร้าย ขณะที่ขับหลบหนีมาจากพื้นที่อำเภอป่าโมก ก่อนที่คนร้ายทั้งสามคนจะนำรถมาจอดไว้ตรงนี้ และหลบหนีเข้าไปในป่าในพื้นที่แห่งนี้อย่างรวดเร็วครับ
คนร้ายที่นอนอยู่กระบะท้ายรถเนี่ย ปล่อยวัวลงถนนเพื่อให้รถตำรวจทางหลวงชน ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง เบรกกระทันหันให้ตำรวจทางหลวงชนอีก เจ้าที่ก็หักหลบไปได้ไม่เกิดเหตุอะไร หลังจากนั้น จึงตัดสินใจว่าโอเค รถคันนี้เป็นรถคนร้ายแน่นอน เจ้าที่ตำรวจทางหลวงจึงได้วิทยุเรียกสภ.ป่าโมก แล้วก็สภ.เฉียดชายชาญ แล้วก็สภ.ภูธรบางจัก ให้ช่วยสกัดจับกุม
วัวสายพันธุ์ฮินดูบราซิลตัวนี้หลังตกลงจากรถได้เดินเข้าไปอยู่ในคอกวัวของชาวบ้านพื้นที่ตำบลเอกราชจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางจักสืบสวนจากตำหนิรูปพรรณภาพถ่ายจนพบวัวตัวดังกล่าวส่วนคนร้ายตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตาม
ให้ตำรวจได้ประชาสัมพันธ์ว่าในบริเวณใกล้เคียงนี่มีวัวที่ไหนหายไปบ้าง นะครับก็เป็นอันโชคดีครับผู้เสียหายลุงผันเนี่ย ก็ได้รู้จักกับทางตำรวจที่ป่าโมก นะครับก็มีการประสานงานจนจนได้รู้จัก ลุงผัน
คนมาด้อมๆมองๆละแวกท่านหรือขับรถมาวนเวียนนะครับก็ขอให้แจ้งเจ้าที่ตำรวจเพื่อจะได้ไปสอดส่องดูแลหรือ ทำการป้องกันไว้แต่เนิ่นๆนะครับก็ขอฝากเตือนเกษตรกร
สำหรับรถของคนร้ายจากการตรวจสอบหมายเลขทะเบียนพบว่าเป็นของนายสมเกียรติปั้นคำมีหมายจับคดีขโมยวัวเมื่อสามปีก่อนโดยร่วมกับน้องชายคือนายธงชัยปั้นคำล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาใช้รถกระบะคันเดียวกันก่อเหตุขโมยวัวในพื้นที่หมู่ที่ห้าตำบลไผ่วงอำเภอวิเศษชัยชาญจากกฤษพมจรีถ่ายภาพ Watchara ตาคำรายงาน